สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ มื้อนี้พี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศการทำกับข้าวการผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่แล้วก็เป็นผัดมาม่าเนาะพี่น้องแล้วเราก็จะมา พามาเบิ่งบรรยากาศการแพ็คใส่กล่องแล้วเรียบร้อยนะคะ <coughs> ว่าเราก็ได้ซื้ออันนี้มาเนาะพี่น้อง มันเป็นหยังวะเป็นเจเล่ มันเป็นเจเล่นะคะ เจเล่เป็นแบบนี้
ตอนนี้เราก็คือเอาไปใส่ถังน้ำแข็งแล้วก็ขึ้นมาแจกเลยใช่ไหม
แม่เราก็จะไปแช่น้ำแข็งเราก็จะเอามาแจกนะคะ เขาซื้อมาเบิดทุกสี มี สีฟ้า มีสีฟ้ารสองุ่นมีสีชมพูรสลิ้นจี่มี อันนี้รสอะไรอ่ะผลไม้รวม
ผลไม้รวม <coughs> ลิ้นจี่โดยเฉพาะ
อันนี้รสลิ้นจี่ โอ้ย โอ้ยยังวะ
จีนอะไรลิ้นจีนดิ
นี่แหละ <laughs> แล้ว
แล้วก็เป็นน้ำส้มอะไรอ่ะ
ก็เป็นน้ำส้ม น้ำส้มเป็นขวดเล็กๆนะพี่น้อง แกะดูไหมไม่แกะหรอกนะมันแกะไม่ได้ สวัสดีค่ะ
หาคนมาแกะคนมาแกะบ้างนะแกะน้ำส้มส้มลูก
เดี๋ยวแม่จะพาไปทำรนไปยี่บ่าวันนี้ ไปครับ
ไปครับ
ตอนนี้คนว่ากำลังเหตุการณ์บ้านอยู่ค่ะเดี๋ยวพ่อพัดเซ็นเฟซไปก็จะให้มาแพ็คใส่กล่องซอยกันครับเพราะว่าเขาซื้อเป็นกล่องโฟมมากนะคะ
ครับผม
ตอนนี้เขาก็จะ ไปกับพาเด็กๆไปเพราะ
แกะนั่นลูกแกะน้ำส้มให้พี่น้องมาไงนะน้ำส้ม
มีแก๊สตัวนี้ลูกแก๊สตัวนี้เบิ่งดู นี่เดี๋ยวมีดลูกนะมีดมา เพราะว่า มื้อนี้ ที่เฮาไปตรงกับเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเด็กน้อยจะได้ไปนำเฮานำเนาะพี่น้องเพราะว่า เฮาจะปลูกฝังให้เด็กๆรู้จักการให้รู้จักการทำบุญเนาะพี่น้องปลูกฝังให้ตั้งแต่น้อยๆใหญ่มาจั่งสิรู้จักแบบว่ารู้จักการแบ่งปันรู้จักการให้รู้จักการทำบุญเพื่อสิได้บุญไปนำกันเนาะพี่น้อง
ทำบุญทำทาน อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เนี่ยมันจะเป็นน้ำส้มขวดเล็กๆแบบเนี้ยนะคะ
มันทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ คนถือนะ อุ้ย
ฮะ แล้วก็ซื้อขนมมาเนี่ยไปนำ ซื้อขนม
อ๋อ เอลเซ่ขนมจีนกับกาแฟแต่ก็กินได้หมดทุกอย่างแหละ
เดี๋ยวสิ ก็เลยนี่แหละค่ะจะไปแจกน้ำกันกันเนี่ยเขาก็จะเอาพัดวุ้นเส้นขึ้นมาพวกพัดวุ้นเส้นนะพวกพัดขึ้นมาบ้างโต๊ะก่อน
โอเคครับ
ตัวนั้นหมดแล้วเขาก็จะมาแจกอันนี้ต่อ นี่แหละค่ะเงินที่ FC สมทบทุนมาร่วมทำบุญนะคะเขาก็
เอามาซื้อของใช่ครับ
เอาไปซื้อของหมดเลยค่ะ ซื้อของหมดเลยนะคะ
เราจะไปดูอ่ะการทำแบบนี้
เนี่ยแต่อันเนี่ย ตั้งแต่ตัวนี้เบิด 2,000 กว่าเกือบ
ก็ธรรมดามันแพงอยู่
3,000 เมียนค่ะเพราะว่า
ตกแพ็คละ30 กว่าบาทเลย40มั้ง
ตัวเนี่ย แต่ตั้งแต่อันนี้เบิดประมาณ500กว่าเนี่ย
<coughs> ขนมเพียงได้เอฟซี
เนาะแพงอยู่เด้ตอนนี้แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังพี่น้องมันก็เอาไปแจกเนาะ
อืม
อันนี้ก็ลังละ300บ่เนาะ นี่แหละประมาณนี้แหละค่ะจ่ายเงินไปเบิดประมาณ 2,000 กว่าตัวนี้แล้วก็ซื้อของซื้อพวกหมูพวกหยัง นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งวิธีการผัดเส้นใหญ่ซีอิ๊วผัดเส้นใหญ่
ไปดูแม่ครัวอีกสองคน
ไปเบิ่งแม่ครัวสองคนอันแม่ต้อมกับอัน
คุณนายเพน
คุณนายเพ็ญเป็นคนผัดเดี๋ยวย่าก็จะพาเด็กๆแพ็คใส่กล่องโฟมเรียบร้อยเพราะว่าเขาซื้อกล่องโฟมมาแล้วนะคะ
ไปดูทีละขั้นตอนครับไปครับ
ไปกันเลยค่ะ พี่เฮ็ดพี่น้อง คนผัดคนผัดคนผัดแม่สวัสดี
คุณแม่นะครับคุณแม่
FC หน่อย
จ้า เดี๋ยว
เดี๋ยว
ทางกล่องเห็นอยู่
สวัสดีค่ะ มาเด้อกินผัดซีอิ๊วเด้อ
คุณแม่กำลังผัด
เนี่ย เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือเฮาคลุกใส่ ซีอิ๊วดำเรียบร้อยแล้วไข่แม่กา นั่นค่ะผัดไปเรียบร้อยแล้วไข่นี้ก็มาจากไข่อยู่ในเล้าของนิลุยชาแนลนะคะ
ครับผมไข่พอเพียงไข่พอเพียง
ไข่เป็ด ไข่เป็ดไข่ไก่เขาเก็บเอาอยู่ในเล้ารถค่ะ
ไก่ค่ะ
อันนี้คือ ผัดแล้วได้ส่วนหนึ่งแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเราก็จะให้แม่ผัดแล้วเบิดก่อนเราจะเสียไปแพ็คเทียเดียวนะคะ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วด้วยเนาะเขาเจ้าเอิญ
อืม
ใส่เยอะแซ่บเยอะ
<laughs> สุดพี่น้องแซ่บไรแซ่บไร
อันนี้น้ำตาลเด้อพี่น้องบ่แม่น
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
นี่
ชูรสเด้อ
อันน้ำตาลนะครับเด้อ
น้ำตาลน้ำตาล หวานนิด
มันสีขาวเหมือนกันนะคะ
รสดีค่ะ หัวใหญ่ต้องใส่หลาย
ผักเขาหั่นไว้แต่หมู่บ้านแล้วพี่น้องเตรียมพร้อม เดี๋ยวเฮาเฮ็ดแล้วนี่ลุยมานี่เฮาก็จะไปเลยเนาะค่ะก็จะไปแจกโรงทานเลย
คะน้าค่ะ
อุ้ยแม่หอมเนาะ
โอ้จะแซ่บครับหอมมาพี่น้องเอ้ย
ขอชิมก่อนได้บ่นี่
ได้
พี่น้องนางเบิ้งอยู่โทรศัพท์มันหอมพี่น้องพี่น้องบ่นี่ <laughs> ถึงขั้นตอนการใส่เส้นครับ ใส่ไข่ดับพี่น้อง
หอมห่วยๆ จะตักแล้วนะคะ
ถึงขั้นตอนการ
ตักประมาณนี้พอตักประมาณนี้พอเนาะ เพราะว่า มันเคยจะได้หลายคนเนาะพี่น้อง
จังสิบ่กินสิกินบ่เบิด
เพิ่นอยากเพิ่นกินบ่เบิด
แม่กล้องทำนี่พอดีแล้วกล้องทำนี่พอดีแห้ง
ค่ะแล้วก็จะเอาอย่างมัดไว้จังซี่เลยเรียบร้อยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ไปอาบน้ำแต่งตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเปลี่ยนผ้าเรียบร้อยมาถึงแล้วนะคะขณะนี้กำลังขนของลงเบื้องบรรยากาศพี่น้องคนหลายแห่งหลายอีหลี ขนของลงอยู่ค่ะ คนเยอะมากป้าคนคือหลายแต่ว่าแต่มุงไม่แซ่บแท้ คนคือหลาย คนเยอะมาก โอ้เจ๊เจ๊ มานักว่ะ คนหลายแห้งพี่น้องสวัสดีค่ะมากกี้ ป้าดบรรยากาศ คนคือหลายค่ะแก คาดว่าน่าจะหมดภายในพริบตาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาลงไปก่อนลงไปไว้ทั้งไปนะ คาดว่าน่าจะหมดภายในพริบตานะคะ
ไปเลย หยิบเลยจ้าหยิบเลย หยิบเลยครับหยิบเลยครับหยิบเลย ผัดมาม่าผัดซีอิ๊วนะครับเด้อ
ต้องให้เป็น ไม่ได้นะอย่างแบบนี้ต้องให้เป็นขวดเป็นขวดแม่หยิบอะไรก็หยิบอะไรขวด
เออว่าอย่างเราจะอยู่ว่างเลย ตัวอย่างมันนั่นแหละ
คนไทย เอาอย่าง
เออให้ลองความลองความ ลองความเรื่องให้
ให้ลูกจ้าอย่าว่าน้องเถอะ เอ๊ะ
แข็งเนี่ยเอาไว้จะกินน้ำไม่ใช่มาแรง
เอาไว้ในกระเป๋าผมต้องดีๆเนี่ยเอาว่างไหนก็
เดี๋ยวไหม
ผมต้องดีๆเนี่ยถิ่มตุบๆลง
บรรยากาศนะคะคนไหล
อะไรนะ
หมดภายในพริบตาพี่น้อง
โอ้ยเบิร์ดเรียวครับไม่น้ำนี่เพิ่งเอาลงเพราะว่ามีคนเก่าบางทีก็เขาก็ใส่ถุงมาน้ำหมดแล้ว
ไม่หมดแล้วหมดแล้ว มันหมดแล้ว
โอเค
ไม่เป็นไรเราก็
ก็แล้วแต่เขาเนาะ
ไม่เป็นไรเราก็เอามาทำบุญทำทานเขาอยากได้เยอะก็
เขาไม่มีกินแล้วเขาไปกินที่บ้านก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ไม่เป็นไรเขาอยากได้เยอะก็ให้เขาหยิบไปเพราะยังไงเราก็เอามาทำบุญทำทานอยู่แล้ว
โอเคโอเค ใช่ใช่ใช่
น่ากิน กิน
เดี๋ยวเราก็ไปหาเดินกินบ้างเรา
เอาป่านนี้บอก
เราแจกเสร็จแล้วก็ไปหาเดินกินบ้าง
ว่าแม่จะให้เพิ่นมากันเนี่ยเรามีแบบนี้มาด้วยนะแต่เรา
ไปมาจัง มาไป
บอสเห็นบ้างอันนี้ เขาเห็นมาแบบนี้แล้วเนี่ยพี่สาวเป็นคนห้ามพี่หญิงเป็นคนห้ามเนี่ย
มาชิมไหม หมดยัง
ไม่เปิดให้ดูเฉยๆ
หมดยัง
อันนี้เขาเห็นมาสองกระติกสองกระติกน้ำใหญ่ๆน่ะ
อ่า เบิดแล้ว
หมดภายในพริบตาเหมือนกัน
ชิมมั้งนะ
เดี๋ยวห่อไปก่อน คนอ้วนคนอ้วนหยิบไว้ห่อหนึ่ง
หิวข้าวแห้งพูดว่าอะไร คนเยอะมากพี่น้องเอาลงข้าวเดี๋ยวหายเพียบในพริบตาแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว สาธุ เป็นว่าให้ถือลอตเตอรี่เด้อมาสั่นสาธุแต่ว่าบ่ซื้อจักเทื่อ
อ๋อ
มันหมดแล้วลูกมันหมดแล้ว
ห้างได้ใบเฮียเดี๋ยวเรามาซื้ออะไร โอ้ยคนหลายอ่ะพี่น้อง หมดแล้ว
อันนี้แจกกันครับนี่แจกกันนี่ แจกกันนี่
ฮะ
เรายืน ยืนก่อนคนนี้แจกกันนี่
ฮะ
แจกกันนี่ครับนี่แจกกัน
อ๋อใช่อ่ะ
แจกกันนั่นนี่
<laughs> ใช่กันเหรอไม่ก็ว่าเสร็จ
อันนี้เด็กมา ตักให้ตักให้เอา
หมดนะครับผม
เอา
หมดเรียบร้อย
เราแจกหมดแล้วนะคะ ภายในไม่ถึง10 นาที หมดภายในพริบตาค่ะ
วันนี้เขาจะไปใส่บัตร
เดี๋ยวต่อไปเขาจะไปได้กันเลย
มันแจกอยู่วันนี้
ไปหากินตัวละ
บอก แจกคนมาแจก
เชิญชมก่อนฮะเชิญ แจกไหมครับ ฮะ ไม่ได้แจกใช่ไหมครับ แจก <laughs> แจกร้อยเดียวนึกว่ามาแจก
อยากกิน อยากชิมส้มตำพี่น้องเดี๋ยวไปชิมส้มตำก่อน
จ้า
อยากชิมส้มตำมาก ทำบุญตามศรัทธานะคะ ถวายผ้าไตร เขียนชื่อเราด้วยนะว่าน
ครับ เอา
ให้ได้ศิษยานุศิษย์ได้สมมติกับเฮาอีกนะครับอีกเมื่อหนากุหลาบเนาะนะครับหาเรื่องเรือลูกหลานไปหนามาหลังติดขัดติดค่า ได้ยกหาว่อนหา คุณพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่เพิ่นได้ซอยแก้ซอยไขเนาะนะครับสิ่งต่างๆ ถ้าซอยขายซอยแก้ถึงมาแต่เจ้า นะครับท่านแต่แล้วนะครับคนละห้าท่านในองค์พระธาตุหลังคา อย่าได้เรียนเจ้าไปทุกขอไปของคนละห้าท่านในสังคมโลกอย่าได้ยึดที่เจ้าและของเราจะโลโลกคนละท่านท่านใดบ่มีสูญเสียตายที่ผลบุญของท่านในเจ้า ที่นั่นเข้าสู่สวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วว่าจะเป็นพี่น้องที่เดินทางมาจากทางเดินเนาะนะครับต้องทำที่กับท่านประธานเข้ามาเนาะนะครับว่าจะเป็นทางคือของเราเป็นการเรื่องของเสียนะครับของทางทางที่สร้างสายให้เป็นมาด้วยนะครับ แล้วก็ที่
สำหรับมื้อนี้ก็มาทำบุญทำโรงทานหมดไปแล้วนะคะหมดไปภายในบ่ถึง10 นาทีค่ะพี่น้องเบิดเร็วแห้ง
อ่า
เนี่ยคือบรรยากาศโดยรอบนะคะ คนเยอะมากได้บุญมาก ได้บุญแห้งพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะคะ แต่ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ดเยาแฟนเพจด้วยค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าอิ่มบุญพี่น้อง อิ่มบุญ แล้วก็สุขใจที่ได้เป็นสะพานบุญให้ FC ทุกๆคนโอนปัจจัยมาทำบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ได้บุญร่วมกันเยอะๆนะคะ แล้วก็สำหรับ FC ที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามขอให้ได้บุญร่วมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ